ถ้าคนคนหนึ่งเขาบล็อกคุณไปเพราะเขาคิดว่าคุณไม่ใช่ความสุขของเขาอีกต่อไปครับเพราะเขาคิดว่าเราไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ครับเพราะเขาต้องการเอาชนะชีวิตของคุณครับส่วนใหญ่เนี่ยความสัมพันธ์ลักษณะนี้พอเขาเงียบเราก็เงียบพอต่างคนต่างเงียบเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดความห่างนะครับพอเกิดความห่างห่างกันมากขึ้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 นสุดท้ายก็ต้องเลิกกันครับหน้าที่ของคุณวันนี้คุณไม่ต้องสนใจว่าเขาจะทำอะไรครับไม่ต้องไปสนใจครับว่าเขาจะกินหรูอยู่ดียังไงต่างๆพวกนี้สิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณตกโฟลว์ครับคือมันทำให้คุณเนี่ยใจฝ่อมันทำให้คุณมองแมวจนกลายเป็นเสือคือเขาก็ไม่ได้มีดีคุณค่าอะไรไม่ได้มีคุณค่าอะไรเยอะแยะมากมายแต่มันจะทำให้คุณฟุ้งซ่านมากขึ้นถ้าคุณยิ่งสนใจห้าครับคุณต้องกลับมาที่ต้นเหตุครับเวลาคุณอยากได้แฟนเก่ากลับมาเรื่องนี้อธิบายไว้หมดแล้วนะในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับอันนี้ไปทบทวนกันนะครับคือคนมักจะแก้ปัญหานี้ครับต้นเหตุกับเหตุที่เกิดครับเหตุที่เกิดคือเขาเลิกครับพยายามจะแก้ให้เขากลับมาคือก็ไปพยายามตื้อง้อขอขายขอโอกาสหาเรื่องทักไปคุยไม่รู้มีเรื่องอะไรกับคุยจะคุยกับเขาอะเลยเอ๊ะฉันจำได้แล้วมันติดเงินฉันอยู่ยี่สิบห้าสตางค์กูทักไปทวงมันดีกว่าจริงๆถามว่าอยากได้เงินไหมไม่เพียงแต่อยากคุยกับเขาครับคือเรามักที่จะใช้เหตุไปแก้เหตุครับพยายามใช้เหตุแก้เหตุไม่ใช่ครับคนเลิกกับคุณเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่มีคุณค่าครับและเขาคิดว่าคุณไม่สามารถสนองซึ่งความอยากได้เขาคิดว่าคุณไม่ใช่ความสุขของเขาครับนี่คือเหตุคุณต้องกลับมาแก้ที่เหตุครับคุณเคยถามตัวเองไหมว่าเขาเข้ามาในชีวิตของเราเพราะอะไรครับคุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าเขาออกไปจากชีวิตของเราเพราะอะไรครับคุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าบ่อยครั้งเราทะเลาะกันถึงเรื่องอะไรมากที่สุดคือมันต้องกลับมาแก้ที่ต้นเหตุตรงนี้ครับเรื่องนี้ต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับอย่างเดียวเลยนะครับเรื่องนี้เพราะครูคมจะจี้ให้คุณเห็นเหตุและจี้ให้คุณเห็นว่าอ๋ออ๋อสุดท้ายแล้วไอ้ตอนแรกเนี่ยมันเข้ามาเพราะอะไรอ๋อไอ้ตอนที่มันออกไปเนี่ยเพราะอะไรและเราควรจะแก้ยังไงและมันจะมีสิ่งที่ไม่ควรทำครับเมื่อคุณอยากให้แฟนเก่ากลับมาครับมันจะมีห้าเรื่องมีใครอยากได้ไหมรายละเอียดเต็มๆเนี่ยอันนี้ไปทบทวนในสั่งจิตแฟนเก่านะครับห้าเรื่องที่ไม่ควรคุยครับกับแฟนเก่าครับมันจะยิ่งพังไปกันใหญ่ใครอยากได้นะครับเรื่องนี้ห้าเรื่องนี้นะครับแชร์หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็พิมพ์รหัสแฟนเก่าตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับพิมพ์ก่อนได้ก่อนนะครับเฉพาะสามสิบท่านแรกครับแถมให้อีกอันหนึ่งนะครับคือสิ่งที่ห้ามถามเขาด้วยเรื่องที่ห้ามถามครับมีสิบเรื่องอันนี้แถมอีกอ่ะห้ามถามแฟนเก่าครับไม่งั้นไม่กลับเช่นถามเขาว่าคุณมีคนใหม่แล้วหรือยังหรือถามเขาว่าพ่อแม่ของคุณสบายดีไหมพ่อแม่แฟนเก่านะ มันยิ่งบ่งบอกว่าคุณยังเป็นของตาย อันนี้แถมไป สิบเรื่องที่ห้ามถามครับ พิมพ์คำว่า ห้ามคุยครับ เพราะถ้าคุณยิ่งคุยมันยิ่งไม่กลับครับ ยิ่งคุยยิ่งไม่อิน ยิ่งคุยยิ่งห่าง ยิ่งคุยยิ่งตอบน้อย ยิ่งคุยยิ่งตอบช้า ยิ่งไปถามยิ่งตอบช้า เขาจะไม่สนใจคุณครับ แล้วการดึงแฟนเก่ามันจะมีกฎหลายหลายหลายกฎเลยนะครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไป ทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิด วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ สี่หมื่นครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะ ตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือศูนย์บาท ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ